Battle Eagle นะครับ S357 นะครับผมก็คือแมกนัมนั่นแหละครับผมนี่ขนาดมันก็เป็น1:1นะครับผมตัวนี้จะมีให้ตัว2โม่เลย โม่หนึ่งก็จะเป็นลายกากเพชรอย่างนี้ <laughs> นะครับมันเป็นกระสุนโฟมนะครับเวลาเราจะปลดออกมาเนี่ยเราทำอย่างนี้แล้วก็สะบัดไม่ได้นะต้องกดออกมา แต่ว่าเวลาเอากลับเข้าไปอะเวลาเอากลับเข้าไปอะเวลากลับเข้าไปอย่างเงี้ยได้แต่เวลาเปิดออกมาเนี่ยมันบางทีมันออกบางทีมันก็ไม่ออกนะครับผมเนี่ยอันนี้ออกนะครับบางอันมันฝืดๆอาจจะต้องไปทำให้มันลื่นนี่อย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับผมตัวนี้โม่มีให้อันนึงเป็นนี่ลายกากเพชรอย่างกับตุ๊กตาบาร์บี้ครับผมตัวนี้เป็นสีดำแล้วแต่แบบไหนก็ได้กระสุนเนี่ยมีให้2ชุดชุดหนึ่งเป็นหัวดูกระจกนะครับเฉพาะนี่ใส่เข้าไปอย่างนี้กดให้มิดนะครับผมตัวนี้ แล้วก็กระสุนโฟมอีกชนิดหนึ่งนี่เป็นหัวอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปปึ๊บแล้วก็กดลงไปปึ๊บนะครับ ที่สำคัญคือมีเลเซอร์ให้ครับผมโอ้โหนี่ประกอบเข้าไปปึ๊บ แล้วก็ดันขึ้นไปครับผม นี่แค่นี้ล็อกแล้วนะครับผมดูใหม่นะตัวนี้แล้วมันก็ดันขึ้นไปนะครับผมนี่ ปึ๊บนี่ล็อกแล้วสามารถที่จะเปิดเลเซอร์ได้ครับผมกดปึ๊บนี่จะมีเลเซอร์แดงๆอยากจะให้มันทำเท่ๆใช่ไหมครับหมุนปึ๊บนี่ อย่างนี้นะครับผม ง้างครับผม เราลองยิงให้ดูก่อนนะครับตรงนี้มันจะหมุนโม่มันจะหมุนไปเรื่อย นะครับตัวนี้ เราง้างกึ๊กแค่นี้แล้วก็ยิงไปมันไม่ได้ยิงไกลหรอกครับผมแต่มันเท่นะครับผมนี่ ยิงไม่โดนนะครับผม นะครับ ไม่โดนครับผม ผมไปเล็งตามเลเซอร์ไงเลเซอร์เนี่ยมันเอียงเพราะว่าตรงนี้มันขยับได้นะครับตรงนี้มันขยับได้นะครับถ้าเราว่ามันไม่ตรงเนี่ยคือเราก็บิดมานิดนึงนะครับผมเพราะว่าไอ้ล็อกเมื่อกี้มันเป็นแค่สายไลท์ล็อกใช่ไหมครับมันก็สามารถที่จะไม่ตรงได้นะครับผมตรงนี้ เราอย่าเพิ่งเชื่อเลเซอร์มันดีกว่านะครับผม ปึ๊บตรงนี้บ้างนะครับผม นะครับผม นะครับเวลาหมดแล้วก็ปึ๊บ นี่ออกมาชึบเปลี่ยนอันใหม่ใส่เข้าไปนี่สีดำเท่ครับผมถ้าเป็นสีดำมันก็จะดูแบบโอเคหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ครับผมเนี่ยด้ามจับนะครับเป็นลายไม้สวยงามดี ครับใช้ได้เลยนะฮะ นะครับผมเป็นกระสุนโฟมเราลองดูว่ายิงตรงนู้นถึงไหม <laughs> อาจจะไม่ถึงนะครับเพราะมันไกลไปหน่อยนะครับเดี๋ยวยิงเซยๆขึ้นมานิดนึงนะครับผม เกือบจะถึงครับผมเดี๋ยวขึ้นไปนิดนึง ยังไม่ถึงอยู่นะครับ ถึงนะครับก็ ระยะไม่ไกลมากครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 3 เมตรนะโดยประมาณนะ เมตรหนึ่งอะผมว่าประมาณเมตรหนึ่งเมตรหนึ่ง2 เมตรสบายๆนะครับ3 เมตรหรือขึ้นไปน่าจะต้องยิง เอียงขึ้นไปนิดนึงเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับตัวนี้ครับผม สำหรับคนที่ชอบลูกโม่ซื้อเอาไว้เก็บไว้โชว์ก็ได้นี่ครับเพราะว่ามันสวยใช้ได้นะครับน้ำหนักก็ไม่ได้หนักอะไรแต่ว่าลูกเล่นอะไรต่างๆก็จะเหมือนกับปืนลูกโม่เลยนะครับเป็นกระสุนโฟมปลอดภัยยิงเล่นสบายๆมีโม่ให้อีก2อันมีเลเซอร์ให้อีกมีกระสุนให้อีกนะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ